เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ ติดถนนลาดยางเลยทำเลดีบรรยากาศดีราคาไม่แพงครับ 650,000 บาทเท่านั้นเอง เจ้าของขายเองราคาดีแน่นอน อยู่ในชุมชนครับมีเพื่อนบ้าน ไม่เปี่ยวไม่ล้างครับ ไม่ต้องกลัวครับอยู่อาศัยได้จริง แต่ก็ไม่แออัดนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางตามนี้ครับ ภายในยังสวยครับก่อฉาบปูกระเบื้องอย่างดีพร้อมก็อยู่ได้เลยนะครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาถูกให้เลือกกันประจำครับ แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ ภายในตัวบ้านนะครับก่อฉาบปูกระเบื้องอย่างดีสวยพร้อมอยู่ได้เลย สะอาดครับไม่โทรม 650,000 บาทเท่านั้นเอง อยู่ตำบลขามใหญ่ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าครับ เอกสารถูกต้องครบถ้วนครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้พื้นที่ 39 ตารางวานะครับ ขนาดกว้าง 11 ยาว 15 ครับ 650,000 บาทครับ บ้านพร้อมที่ดินพร้อมอยู่ได้เลย สวยๆ อยู่ในเมืองครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ